สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเจ้าฮีโน่วิคเตอร์ เปลี่ยนสเกิร์ตใหม่นะครับ อันเก่าแตกนะครับ ก็เลยเปลี่ยนอันใหม่ไปเลย อันเก่ากี่นิ้วนะพี่ยอด อันเก่ากี่นิ้วนะ
อันเก่าห้า ห้าจุดห้าครับ
ห้าจุดห้าแตกนะครับ
ได้ครับ
เปลี่ยนใหม่เป็นเจ็ดครับ มันถึงไม่แตก <laughs> ใส่ห้าจุดห้าตกหลุมแล้วมันแตกครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นเจ็ดนิ้วครับ
เจ็ดนิ้วครับ
ถึงมันถึงยังไม่แตก
อืมเจ็ดนิ้วเจ็ดนิ้วก็ไม่น่าเหลือครับดูแล้ว เดินเล็กไอ้นั่นก็สวอต
ส่วนนั้นก็เป็นสามหก ทำสี กันชนล่างใหม่ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ สเกิร์ตตัวนี้ก็แตก ซ้ายนิดนึงแล้วก็ซ่อมเอานะครับ ตอนนี้ก็พ่นสี ให้มันสวยนะครับ ให้ให้มันลาย ส่วนข้างบนนั้นก็มีรอยนิดหน่อยก็เดี๋ยวช่างเก็บให้ครับ เป็นรอย ขูดสติกเกอร์นะครับ ก็เลย จัดใหม่นะครับ เพื่อความสวยงามครับ ส่วนนั้นก็แตกนิดน้อยๆครับ แต่เขาบอกไม่เป็นไรครับ รถวิ่งงาน ตัวที่ใส่ใหม่ก็จะ เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็ครอบตาไฟก็ ทำเป็น เป็นชุบนะครับ เป็นสีโครเมียม ใส่ของสามหก ตัวนี้ก็เจ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ ใส่เจ็ดนิ้วเหมือนกัน ส่วนฝั่งนู้นกำลังเปลี่ยนน็อตล้อนะครับ อันนี้เป็นอู่ใหม่ของเรานะครับ ทำหลังคาขึ้นมา กำลังสร้างนะครับ แล้วก็รอเทปูนครับ ตอนนี้เขาตีแบบ ตีแบบไว้แล้ว ปรับพื้นแล้ว ตอนนี้ก็จะเริ่มมีร่มขึ้นมาแล้วครับ เป็นอู่ซ่อมของเรา ฮะ
นี่เด็กข้างหลังนี่
ไป
ข้างหลังนี่เด็ก
อันนี้ลูกเคยเล่าอันนี้ไอายแล้ว แต่ละเฮีย ชมว่าตัวนี้เล่นในเธอเนี่ยเล่าเลยบ่ ฮะ ฮะ เมื่อนั้นแล้วว่าจะว่าไหนก็บอกกับใจเล่าอ่ะเขามาหาเต้นบ่
สองพันสอง โอ้ยถอดออกมาคือเหียนแท้
ฮะ
ถอดออกมาคือเหียนแท้
ตอนนี้กำลัง
เนี่ยเนี่ย
เรื่องเล็กกับบูออกแล้วเนี่ย
คุยราคานะครับ
เออกูคือใส่กัน
ซื้อเงินสองพันหก จ้า
สูงอยู่บ่เนี่ย ฮะ บ่สูงหรอก
ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สเกิร์ตเจ็ดนิ้ว ห้านิ้วแตกเจ็ดนิ้วไม่แตกนะครับ คนขับเขาบอกเอง
ห้านิ้วมันยืดหยุ่นไม่ได้ เจ็ดนิ้วมันยืดหยุ่นดี
ได้มันทางของเราจริงๆ
โอ้ดูสวยขึ้นมาทันทีเลยนะ
ใช่ แล้วกล้องพี่นี่น่าจะ
เท่ากันเลยครับกับคันนู้น เจ็ดนิ้ว แต่คันนู้นแตกไม่แตก คันนู้นคันนี้ไม่แตกครับ อันนี้ก็ ช่างทาสีมานะครับ เพราะว่ารอข้างล่างแห้งนะครับ จะได้ขึ้นไป ทำข้างบน เพิ่มนะครับ ตอนนี้ข้างล่างก็เริ่มแห้งแล้ว พี่โป่งก็เดี๋ยวยกหัวลงนะครับ ตอนนี้พี่ยอดก็ทำการถอยหางไปเก็บแล้วครับ เดี๋ยวมาคู่กันดูนะครับว่าอันไหนมันจะสวยกว่ากันนะครับ ก็จะคล้ายๆกันสองอัน ตัวหน้าดำกับหน้าเทานะครับ จะแตกต่างกันหน่อย หน้าดำจะออกมาก่อนนะครับ หน้าเทาก็จะเป็นรุ่นตามหลัง ปัจจุบันน่าจะเป็นหน้าสีขาวแล้วนะครับ ถ้าเคยเหมือนเคยเห็นนะครับ จะเป็นหน้าสีขาว เนี่ย ก็จะประมาณนี้ เท่าๆกันครับ คนละเจ้ากันนะครับ ใส่มาจากคนละที่กัน ก็สวยอยู่ครับ ตอนนี้ก็พี่โป่งก็จะเริ่มทำสีต่อ ตอนนี้ก็ทำการโป๊สีแล้วครับ พ่นเอาบ่เนี่ยครับ พ่นเอาวะติ อืม เดี๋ยวจะพ่นเอานะครับ
ห้อยมันก็บ่จับมันก็บ่คือแหม
ครับ
เอาไปก็เป็นตะปุ่มตะปำอยู่ ป่าไล่มันขึ้นโตสูงๆแบบนี้ งงเงงงเงงอยู่ไหม ว่าขามันสั่นเหมือน
บ่สูงปานใดดอก ก็เดี๋ยวช่างเขาจะทำการพ่นเอานะครับ ถึงจะเนียนสวย นี่อันนี้เป็นข้างล่าง โอเคครับ วันนี้ก็พามารับชมเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรมากมายครับ กับวัน วันนี้เป็นวันหยุด วันอาทิตย์นะครับ แต่ละคนก็ ทำหน้าที่ของตัวเองครับ ดูแลซ่อมบำรุงรถนะครับ นี่ก็พี่กวางก็เช็คระบบไฟ ของรถตัวเอง คันนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ส่วนคันนี้ก็เปลี่ยนน็อตล้อใหม่หมดนะครับ เพราะว่าน็อต มันน่าจะแก่ แก่แล้ว ขาดไปสองสามตัว ก็ทำการเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แปดตัว นี่ก็อู่เรานะครับ ใกล้เสร็จเหลือเทพื้น ส่วนพี่ตองก็ ทำบ้านที่พักตัวเองนะครับ ปูกระเบื้อง
มักมักร้อยนะเจ้า
นะครับ อันนี้ก็ปูเสร็จเรียบร้อย โอ้แล้วเลยบ่ นี่ครับ เป็นทั้งคนขับรถแล้วก็เป็นช่างก่อสร้างไปในตัวนะครับ
มาจากอันแล้วบ่ขาจะเชื่อเจ้าคือดึงแรงแท้
เถ้าแก่ใจดีครับ อยู่ด้วยนานครับ
ใครอยากสร้างบ้านติดต่อมาได้นะครับ สร้างเองนะครับ สองห้องนี้ ข้างเหลือฉาบข้างนอกนะครับ ข้างนอกยังไม่ฉาบ อันนี้ก็ปูกระเบื้องทาสีไปแล้ว ก็เหลือจะปูต่อข้างหลังนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา อันนี้ฉาบไปแล้วครับ เหลือฝั่งนี้แล้วก็จะปูกระเบื้องตรงนี้หมดเลยครับ จะทำยื่นออกมาอีก อันนี้ก็ปูเสร็จเรียบร้อย
ไม่มีไม่มี
ปูเองนะครับ
ไม่หน้าสามวางแปะ
ทำเองปูเอง
ไหม จะไปอะไรอีก
ก็
แปะขอบมันเนี่ยทำ
ขอบคุณที่ติดตามมารับชมครับ พามาดูวันหยุดแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ